ผนังบ้าน ควรใช้อิฐมอญหรือว่าอิฐบล็อกดีกว่าคะไม่มีแบบไหนดีกว่ากันแล้วค่ะ เพราะว่าวัสดุพวกนี้เขามีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันออกไป ถ้าต้องการความทนทานแข็งแรงกันเสียงกันความร้อนเนี่ยก็แนะนำเป็นอิฐมอญค่ะ ถ้าต้องการที่อยากจะประหยัดงบก่อเร็ว ผนังไม่ต้องรับแรงมากอิฐบล็อกเหมาะกว่า อิฐบล็อกถูกกว่าอิฐมอญจริงไหมคะ จริงค่ะ เพราะว่าราคาต่อก้อนเขาเนี่ยถูกกว่า แล้วก็จำนวนก้อนต่อตารางเมตรก็น้อยกว่าด้วย จึงลดทั้งค่าวัสดุแล้วก็ค่าแรงค่ะ แต่ว่าเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการฉาบปูน หรือว่าการซึมเพิ่ม เพราะว่าอิฐบล็อกเนี่ยเขาจะมีการดูดซึมน้ำสูงค่ะ อิฐมอญเนี่ยเขาบอกว่ากันเสียงได้ดีกว่าอิฐบล็อกจริงไหมคะ จริงค่ะ เพราะว่าเนื้อเขามีความหนาแน่นไม่มีรูโพรงแล้วก็ลดเสียงลอดผ่านได้ดีกว่า จึงเหมาะกับห้องที่ต้องการความเป็นส่วนตัวอย่างเช่น ห้องนอนหรือว่าห้องน้ำค่ะ และอิฐมอญเนี่ยมันเหมาะกับบ้านแบบไหนคะเหมาะกับเจ้าของบ้านที่ต้องการเน้นคุณภาพ อยากได้ผนังที่มีความแน่นหนา ไม่แตกร้าวง่ายค่ะกันเสียงได้หรือว่าบ้านที่ทำเลที่มีเสียงดังค่ะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราอยากบอกค่ะ